ฝ่ายเตียวก๊กยกทหารเข้าตีปลายแดนเมืองอิวจิ๋ว เล่าเอียนเจ้าเมืองอิจิ๋ว นั้นเป็นชาวเมืองกังแฮ เป็นเชื้อฮั่นโกโจ เป็นหลานหลังจงหอง รู้ข่าวว่าโจรโพกผ้าเหลือง มาตีปลายแดนเมืองอิวจิ๋ว จึงให้หาเจ้าเจ้งนายทหารมาปรึกษา เจ้าเจ้งจึงว่า โจรมีกำลังมากนัก ทหารเมืองเราน้อย จำจะให้มีหนังสือไปเกลี้ยกล่อมป่าวร้องชาวเมืองซึ่งอยู่ปลายแดนว่า ถ้าผู้ใดกล้าหาญ มีปัญญาจับโจรได้ จะบอกความชอบ ไปให้กราบทูลพระเจ้าเลนเต้ เล่าเอียนเห็นชอบด้วยจึงให้ทำตาม แล้วแต่งเป็นหนังสือเกลี้ยกล่อมแจกไปทุกหัวเมือง ให้เจ้าเมืองเอาหนังสือปิดไว้ทุกประตูเมือง แลเมืองตุ้นก้วน มีชายคนหนึ่งชื่อเล่าปี เมื่อน้อยชื่อเฮียนเต็ก ก็ไม่สู้รักเรียนหนังสือ แต่มีปัญญาน้ำใจนั้นดี ความโกรธความยินดีไม่ได้ปรากฏออกมาภายนอก ใจนั้นอารีนัก มีเพื่อนฝูงมาก ใจกว้างขวาง หมายจะเป็นใหญ่กว่าคนทั้งปวง กอบด้วยลักษณะรูปใหญ่สมบูรณ์ สูงประมาณ5 ศอกเศษ หูยานถึงบ่า มือยาวถึงเข่า หน้าขาวดังสีหยก ฝีปากแดงดังชาติแต้ม จักษุชำเลืองไปเห็นหู แลเล่าปีนั้นเป็นบุตรเล่าเหง เล่าเหงเป็นเชื้อพระวงศ์พระเจ้าฮั่นเกงเต้ เล่าเหงตายยังแต่ภรรยา เล่าปีผู้บุตรมีกตัญญูรักษามารดามิให้อนาทร และเล่าปีกับมารดาเป็นคนเข็นใจไร้ทรัพย์ ทอเสื่อขายเลี้ยงชีวิต บ้านเล่าปีนั้น ชื่อบ้านเล่าซองฉุนอยู่ใกล้เมืองตุ้นก้วน เรือนนั้นอยู่ริมต้นหม่อน ต้นหม่อนนั้นสูงประมาณ8 วาเศษ กิ่งนั้นเป็นพุ่มดังชัด มีหมอดูคนหนึ่งเดินมาเห็นภูมิบ้านและต้นหม่อนต้องตำรา จึงทายว่าบ้านนี้มีผู้มีบุญอยู่ เล่าปีเมื่อยังเด็กอยู่นั้นเล่นกับลูกชาวบ้านทั้งปวง เล่าปีจึงว่า ถ้ากูได้เป็นเจ้า กูจะเอาต้นหม่อนต้นนี้ไปทำคันเศวตฉัตรกั้น เล่าอ้วนกีผู้เป็นอาได้ยินเล่าปีว่าประหลาด จึงชมเล่าปีว่าจะมีบุญเป็นมั่นคง เล่าอ้วนกีทำนุบำรุงให้เงินทองแก่เล่าปีเนืองๆ เมื่อเล่าปีอายุได้15 ปี มารดาจึงให้ไปเรียนหนังสือกับเต้เฮียนผู้เป็นครู เล่าปีนั้นมีเพื่อน2 คนชื่อโลติกหนึ่ง กองซุนจ้านหนึ่ง เรียนหนังสืออยู่ด้วยกันจนอายุได้25 ปี ขณะนั้นเล่าปีเดินไปเห็นหนังสือซึ่งปิดไว้ที่ประตูเมือง เล่าปีคิดไปไม่ตลอด ยืนดูหนังสือทอดใจใหญ่อยู่ มีคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเล่าปีแล้วว่า เป็นผู้ชายไม่ช่วยทำนุบำรุงแผ่นดิน แล้วสิมาทอดใจใหญ่ ฝ่ายเล่าปีกลับหน้ามาดู เห็นผู้นั้นสูงประมาณ5 ศอก ศีรษะเหมือนเสือ จักษุกลมใหญ่คางพองโต เสียงดังฟ้าร้อง กิริยาดังม้าควบ เห็นผิดประหลาดจึงถามว่า ท่านนี้ชื่อใด ผู้นั้นจึงตอบว่าเราชื่อเตียวหุยเอ็กเต็ก บ้านอยู่ตุ้นก้วน เรามีทรัพย์สินไร่นาเป็นอันมาก ทั้งร้านสุกรสุราก็มีขาย เราพอใจคบเพื่อนฝูงซึ่งมีสติปัญญา บัดนี้เห็นท่านดูหนังสือแล้วทอดใจใหญ่ จึงทักจะใคร่รู้เนื้อความ เล่าปีจึงว่าเราเป็นเชื้อพระเจ้าฮั่นเกงเต้ชื่อเล่าปี ได้ยินข่าวว่าโจรโพกผ้าเหลืองมาทำอันตรายแผ่นดิน เราคิดจะใคร่อาสาแผ่นดินไปปราบโจร แต่ขัดสนด้วยกำลังน้อยทรัพย์ ก็น้อยคิดไปไม่ตลอด จึงทอดใจใหญ่ เตียวหุย จึงว่าทรัพย์นั้นเรามีอยู่ เราจะคิดกันไปเกลี้ยกล่อมชาวเมือง ซึ่งฝีมือกล้าหาญ ท่านกับเราจะยกออกไปจับโจรจะเห็นประการใด เล่าปีได้ฟังก็ดีใจ จึงชวนเตียวหุยเข้าไปในร้านสุรา ซื้อสุราแล้วก็ชวนกันนั่งกินอยู่ มีคนหนึ่งรูปร่างโตใหญ่ขับเกวียนมาถึงหน้าร้านสุรา เข้าไปเรียกผู้ขายสุราว่า เอาสุรามาขายจงเร็ว เรากินแล้วจะรีบไปอาสาแผ่นดิน เล่าปี่เห็นผู้นั้นสูงประมาณ6 ศอก หนวดยาวประมาณศอกเศษ หน้าแดงดังผลพุทราสุก ปากแดงดังชาติแต้ม คิ้วดังตัวไหม จักษุยาวดังนกกระเวก เห็นกริยาผิดประหลาดกว่าคนทั้งปวง เล่าปี่จึงชวนเข้าไปนั่งกินสุราด้วย แล้วถามว่าท่านนี้ชื่ออะไร ผู้นั้นจึงบอกว่าเราชื่อกวนอู อีกชื่อหนึ่งนั้น หุนเตียง บ้านเราอยู่เมืองฮอตังไกเหลียง ที่เมืองฮอตังไกเหลียงนั้น มีคนคนหนึ่ง มีทรัพย์มากร้ายกาจสามหาว ข่มเหงคนทั้งปวง เราเห็นผิดนักเราจึงฆ่าผู้นั้นเสีย แล้วหนีไปเที่ยวอยู่หลายหัวเมือง บัดนี้เราได้ยินว่าเมืองนี้มีหนังสือเกลี้ยกล่อมป่าวร้องให้อาสาแผ่นดิน จับโจรโพกผ้าเหลือง เราจึงมาหวังจะอาสาแผ่นดิน เล่าปี่จึงตอบว่าเรากับเตียวหุยคิดต้องกันกับท่าน กวนอูได้ยินก็ดีใจ เตียวหุยจึงว่า เราทั้งสามคิดการต้องกัน เชิญท่านทั้งสองมาไปบ้านเรา ที่หลังบ้านเรามีสวนดอกไม้ แล้วเป็นที่สงัด ดอกยี่โถก็บานอยู่เป็นอันมาก จะได้บูชาพระแลเทพดา แล้วจะได้ให้สัตย์ต่อกันทั้งสาม ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จะได้คิดการใหญ่สืบไป เล่าปี่กวนอูได้ยินก็ยินดี จึงชวนกันไปยังบ้านเตียวหุย ครั้นรุ่งขึ้นเตียวหุยจึงจัดม้าขาวกระบือดำ แลธูปเทียนสิ่งของทั้งปวง แล้วชวนกันออกมายังสวนดอกไม้ จึงจุดธูปเทียนไหว้ บูชาเทพดา แล้วตั้งสัตย์สาบานต่อกันว่า ข้าพเจ้าเล่าปี่ กวนอู เตียวหุย ทั้งสามคนนี้อยู่ต่างเมือง วันนี้ได้มาพบกัน จะตั้งสัตย์สบถเป็นพี่น้องร่วมท้องกัน เป็นน้ำใจเดียวซื่อสัตย์ต่อกันสืบไปจนวันตาย จะได้ช่วยทำนุบำรุงแผ่นดินให้อยู่เย็นเป็นสุข ถ้ามีภัยอันตรายสิ่งใด แลรบศึกเสียที ข้าพเจ้ามิได้ทิ้งกัน จะแก้กันกว่าจะตายทั้งสาม แลความสัตย์นี้ข้าพเจ้าได้สาบานต่อหน้าเทพดาทั้งปวง จงเป็นทิพยาน ถ้าสืบไปภายหน้า ข้าพเจ้าทั้งสามไม่ได้ซื่อตรงต่อกัน ขอให้เทพดาสังหารผลาญชีวิต ให้ประจักษ์แก่ตาโลก จึงเรียกเล่าปี่เป็นพี่เอื้อย กวนอูเป็นน้องกลาง เตียวหุยเป็นน้องสุด แลชาวบ้านซึ่งกล้าหาญนั้นมาเข้าเกลี้ยกล่อมด้วยเป็นคน300 คน ก็กินโต๊ะเลี้ยงดูกัน จัดเครื่องสัตราวุธเป็นอันมาก ยังขัดสนแต่ม้า จึงมีคนมาบอกเล่าปี่ว่า มีพ่อค้าม้าต้อนม้าเข้ามาในบ้านเรา เล่าปี่จึงออกไปรับพ่อค้าม้าสองคนเข้ามา คนหนึ่งชื่อเตียวสิเผง คนหนึ่งชื่อเล่าสง บอกเล่าปี่ว่าข้าพเจ้าค้าขายม้าเป็นหลายปี มาปีนี้ไปขายม้าพบโจรกลางทางไปไม่ได้ ข้าพเจ้าจึงกลับมาเมืองนี้ เล่าปี่จึงชวนพ่อค้าม้าสองคนเข้าไปในบ้าน ให้แต่งโต๊ะเลี้ยงและบอกว่า เราคิดกันจะไปจับโจรซึ่งทำจลาจลในแผ่นดิน เตียวสิเผงเล่าสงว่าท่านคิดนี้ต้องกับข้าพเจ้าแล้ว จึงจัดแจงม้า50กับเงิน500ตำลึง เหล็ก100หาบให้เป็นกำลัง เล่าปี่จึงขอบคุณพ่อค้าม้าทั้งสองคน แล้วหานายช่างมาตีเป็นกระบี่สองเล่มสำหรับถือ ซึ่งกวนอูจะถือนั้นให้ช่างตีเป็นง้าวเล่มหนึ่ง ยาว11ศอกหนัก82ชั่ง เตียวหุยถือนั้นให้ตีเป็นทวนเล่มหนึ่ง ยาว10ศอกหนัก85ชั่ง แล้วให้ทำเครื่องเกราะและอานม้าสำหรับรบครบทั้งสามนาย แล้วจึงเกลี้ยกล่อมชาวบ้านที่มีฝีมือกล้าแข็งได้500คน จึงพาไปหาเจ้าเจ้ง เจ้าเจ้งจึงพาไปหาเล่าเอียนผู้เป็นเจ้าเมือง ทั้งสามพี่น้องจึงคำนับแล้วบอกชื่อแลแซ่ เล่าเอียนได้ยินว่าเป็นแซ่เดียวกันก็ยินดีนัก จึงรับไว้เป็นหลานชาย